มาแล้วครับโอ้ยของจริงเกิน
เนี่ย
โอ้ ตกอยู่คนเดียวอ่ะ
นี่เหรอโปรมิ้นน่ะโปรมิ้นน่ะ
โอ้ สุดยอดอ่ะ ตกอยู่คนเดียวทั้งธาตุอ่ะ
เฮ้ย สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ช่อง mintmintchannel อีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็มาอยู่ที่ทะเลอีกแล้วนะคะ เจอกันเราแค่สองคนนะ เพราะว่าวันนี้เรามาแค่สองคนแบบชิวๆนะคะ อยู่กับไต๋เอสนะคะ วันนี้ เป็นไงคะวันนี้บรรยากาศ
สวัสดีครับ ชิวๆอีกแล้วครับ
จะมีฝนหรือเปล่าไม่รู้เนาะ
ฝนฝนไปข้างหลังแล้วครับตอนนี้สบายแล้วครับเป็นไทยแล้วครับ คลื่นลมเงียบ แต่ว่าหมึกไม่รู้มีเปล่าครับ <laughs> ช่วงนี้ช่วงนี้เห็นไต่ไล่หล่ออยู่ด้วยครับวันสองวันนี้ เราจะได้หมึกไหมเนาะวันนี้ วันนี้เราขอสัก ห้าหกโลพอแล้วนิ่มๆเย็ดรูไม่ค่อยจะโลภเลย <laughs>
ได้สองโลก็เอาแล้วนะคะวันนี้ <laughs> แต่วันนี้คลื่นไม่ค่อยมีนะคลื่นเรียบๆนะคะ ชิลๆมากแดดก็ไม่ค่อยร้อน แต่มันจะมีเมฆนะคะ ดูเนี่ย มันจะมีก้อนเมฆแบบว่า พร้อมที่จะปล่อยฝนได้ตลอดเวลานะคะ เมฆฝนเยอะอยู่นะ แต่ว่าขับไปตรงกลางๆแล้วก็ไม่น่าจะมีเนาะ โอเค เดี๋ยวเรามาเตรียมเข้าหมายกันเลยนะคะ
เจอตัวแรกกันเลยครับผม
ดูซิว่า
ไม่รู้ว่าตัวแรกจะได้กี่โมง
อ่าดูซิว่าวันนี้ใครจะเปิดคลิปนะคะ คลิปที่แล้วฝ่ายเป็นคนเปิดนะ เดี๋ยวดูซิวันนี้ใครจะเปิดนะคะ เราไปเจอทีนึงตอนเข้าหมายแล้ว โอเค
เสร็จไต่แน่นอนครับ เสร็จไต่ไต่เชือก มาแล้วครับตัวแรกตีกันแป๊บเดียวครับยังไวครับ
ยอดอะ
ถุงมะเนี่ยเรานี่ถุงมะเนี่ย
ถุงปะเนี่ย ถุงปะเนี่ย
เร็วๆเดี๋ยวมุรุดนะ
เฮ้ย
เย้
มาว่ะ
ตัวแรกว่ะ
ยิลู
โอ้ไม่มาจังเลยอะครับ
โหสุดยอดอ่ะ
อ่ะยกมา โอ้ยหมานเกิน โอ
โอ้ ตัว้แรกครับจ้า
โอ้ตีแป๊บเดียวครับโดนเลยครับผม
หวานจังครับนะ
โอ้ยเยี่ยว
หวานจัง
โอ้
หวานจังครับนะ
โโอ้ย
หวานจังครับนะ
โอ้ยหมาน โอ้ยนวดขาด
หมดคาดเลย
โอ้สุดยอด
หวานจังครับนะ
ไปไปเจอกันตัวต่อไปครับผม
เนี่ยไต่มาอีกแล้ว
ตามโปรมิ้นก่อนครับแต่โปรมิ้นคมครับ ไม่ได้เลย
ไต่โดนไต่โดน
โดนไก่ด้วยนี่ โหมือกระต่อย ยัดเป็ด ยิงนวดมาได้นวดหนึ่งอยู่ดินะ โอ้ยน่ารักครับไม่แห้วแล้วครับ น่ารักไหม พอได้พอได้ พอ
อืม
พอมีไซส์ครับตัวนี้ พอได้ครับ อ่า
นี่ อุ้ยอุ้ย วู้ฮู้โต๊ะตู้สัญญาณโต๊ะขึ้น หน้าลอยเลยเนี่ยดูดิ
ยกล้ออ่ะ
<laughs> เรือยกล้อเรือยกล้อ โดนอีกแล้วนะคะโดนอีกแล้ว น้ำดำมาเลย
น้ำดำตาเสือดาวครับ
มาแล้วมาแล้ว ขอโทษแล้วนะ
เฮ้ย เย่
เย้เย้
เก็บเก็บ
เติมต่อเติมต่อ
แต่หมึกกินตอนน้ำตายครับเย็ดแค่ ของจริงอ่ะ เย็ดเป็ด
มาอีกแล้วจ้า
โอ้
เจอฝูงเจอฝูง
หมานครับหมานจังครับนะ
โอ
ตกอยู่คนเดียวเลยครับยังไงนะครับ
้ นี่ อืม
มึกกินตอนเที่ยงอย่างเงี้ยน้ำตาย
เอ้
สวยสวย
ยติดติดติด
ติดไหนไม่ติดติดมือ
นี่ไงติดหมึกไง
เออ
อียะอียะ
นี่ครับโปรมิ้นครับโปรมิ้นครับตอนนี้น้ำเดือดครับ มาขึ้นมา
เฮ้ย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  นี่นะจ๊ะนี่นะจ๊ะ
โอ้ยผมเอาอยู่
อุ้ยอ้วนดึงดึงสายให้หน่อยดิ
ดูก่อนเดี๋ยวก่อน ดูตัว รอบหลัง โอ้สวย
เอ้ ย เอาอีกแล้วจ้า
เอ้ยข่ามือครับโปรมิน
คามือเลย
สวย
สวยพี่สวย
สวยต้องอย่างนี้
อุ้ยยะอุ้ยยะอุ้ยยะมันดุมันดุ
มามา หมุนเข้าไปใกล้แล้วยกเลยหมุนก็เอาเอาคันเบ็ดลงไปคันเบ็ดลงไปโค้งลงไป โดนอุ้ยอุ้ยจับ
อุ้ย นี่จ้า
เดือดเดือดไอ้เหี้ยเดือดโคตรเดือดอะ
อีกแล้วนะอีกแล้ว
โคตรหลุมมาบอกเลยตรงเนี้ย เร็วๆรีบตีรีบตี เยี่ยมที่จับของเขาไว้โคตรโดนอุ้ยเฮ้ย
อุ้ย
ไอ้เหี้ยอะไรวะ
อุ้ย
ไกลไกลเนี่ยเออ
ใจเย็นๆใจเย็นๆ
ที่สองทีแล้วเนี่ย โอ้
<laughs>
ต้องตายสัตว์ โอ้ยหยาบคายหน่อยครับตอนนี้ โอ้โดนมึกลอกกินสองดอก โอ้จับสองทีต้อง กินนี่เลยอะ
โดนอีกแล้วโดนอีกแล้ว
เปลี่ยนสีปุ๊บโดนเลยครับ
ได้อยู่นะได้อยู่
อ่า
โอ้ นี่
น้ำเดือดครับผ
เติมเติม
ม
โอ้
โอ้
ย
ย
โอ้โห
โอ้ย sorry ครับ
เต็มมือเลยจ้าเต็มกล้องเลยอ่ะ
โอ้ sorry ครับ
ไต๋เอสโดนอีกแล้วนะจ๊ะ
เอ
น้ำเดือดน้ำเดือด
โอ้ยใส่ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ครับแต่ก็
ใส่กลางๆใส่ก็ผัดกะเพราได้นะจ๊ะ
ใช้ได้ครับ พอได้ผัดครับ
นี่ดู น้ำเดือด
อุ้ยไอ้เหี้ยไม่จับสบายด้วย
อุ้ยมันกอดดู <laughs> หิวเหรอน้อง
ดู ดูดู
น้องน้องหิวเหรอ
น้องหิวไม่ใช่ไรตอนนี้คนตกก็หิวข้าวเหมือนกันครับ
<laughs>
ไม่ให้คนตกกินข้าวเลยครับ
ปั๊มปั๊มช่วงปั๊ม
โอ้ มันครับอย่างนี้มัน มันเลย
ช่วงนี้ปั๊มนะคะปั๊มนะคะ เจ้า
ทอลิงทอลิงหมึกครับทอลิงหมึกครับผม โอ้โหผมจะดูบุหรี่ครับเย็ดเป็ด ไอ้ยี่จับเฉย
<laughs>
ไอ้ยี่ทอลิงครับทอลิง
มายังไงมายังไงอ่ะ
เออ ดูคนเจอต้องนานไม่โดนครับทอลิงเฉยโดนหมึกอะ
มายังไง
ไอ้เหี้ยแม่งกระตุกจุ๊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 กเหี้ยเลยวะเขาหันไปเห็นพอดีเลย แม่งดึงคันเบ็ดเลย
หมึกตัวน้อยตัวนิด
นี่ครับทอลิงครับทอลิงหมึกครับผม
เอ๊ะ
มาอีกแล้วครับผมโปรมิน วันนี้ไซส์ไม่ค่อยใหญ่ครับ
หมึกตัวน้อยตัวนิด
นี่
หมึกจิ๋วน่ารัก
หมึกมีนิดน่าดู
หมึกจิ๋วน่ารัก
โอ้ยโอ้ยจะเข้าหน้าคนได้ครับ โอ้ย
นี่หมึกจิ๋วน่ารักมันจะแอบเบล
ยอดอากาศอร่อยครับไม่เป็นไร
ตีต่อ
นี่ครับ ทะเลแวกครับตอนนี้น้ำลดพอดีจะเป็นทะเลแวกครับผม แต่ตอนเย็นก็จะไม่เหลือทะเลแวกแล้วครับเพราะน้ำกำลังขึ้นครับ โดนด้วยนะครับทอลิงโอ้โห เจอกันทั้งวันไม่โดนครับทอลิงโดนเฉย เอ๊ไม่ธรรมดาครับดูการ step jerk ด้วย
ไม่ธรรมดาเลยอ่ะ
step ครับ step โอ้
ไม่ธรรมดาเลย
อืม
เรือลอยโคตรเร็ว จะชนแล้วนะ
มาแล้วครับโปมิน
โอ้
หูยังไกลอ่ะ
ไกลจัดอะ
<laughs> จับอย่างลึกมึก มามาหมุนมาหมุนมา เฮ้ยไม่ธรรมดาเว้ย
เย็นล
ดู
ก
ู
มึกลึก
เฮ้ย ใสสวยอ่ะใสสวย มามา อึ๊บ
สวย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 อะสวยพี่สวยนะ
เย้
เย็นลูก
โอ้โห หมึกนอนก็สตาร์ดิกเลย <laughs> เอาครับโปรมินเอาอีกแล้วครับเดี๋ยวก็มา
หมึกยามเย็นจ้า
โอ้ วันนี้มีแต่ไซส์ประมาณนี้ครับ
เอ้ยอะเอ้ยอะ โอ้ย
นี่จะไปมาใส่ดีดิโยขอติด
เดี๋ยว อึ๊บ
นี
นี่หมึกยามเย็นจ้า
่
ปั๊มต่อจ้ะปั๊มต่อ
ปั๊มต่อปั๊มต่อ โอ้ยโปรมินครับ
โอ้มิ้นอะไร
ตกอยู่คนเดียวเลยครับสามตัวแล้ว โอ้ย ยกขึ้นเลยยกขึ้น จับเบรกหน่อย เบรกหน่อยยกขึ้นเออหมุนเข้าไปเตี้ยนะหมุนเข้าไปเตี้ยเออยกขึ้นมาเออเออ
เอ้ย นี
สว่ ย
ติดถุงมือด้วยตอนเนี้ย เคลียร์แล้ว
<laughs> ทำไมหมานจังเลยครับตอนเย็นเนี่ย
หมานังเลยครับติดถุงมือครับดึงให้หน่อยดิครับ
ไหน
ถุงมือ กิฟติดถุงมืออะ
<laughs> โอ้ย โอ้
กิฟติดถุงมือ <laughs>
อืม
โอเค
สวยงามครับสวยงาม หมานจริงเชียววันนี้ โอ
มันหมานค่ะมันห้มาน
อ่ะเดี๋ยวจะอัดให้ เอาสักตัวโชว์ดิ
สโลสโล
เย้เจอโชว์ด้วย <laughs> พี่จะไม่ให้ผมตกใช่ไหมเนี่ย <laughs> ให้โอกาสรอบเดียวนะถ้าไม่ได้นี่ปิดกล้องนะครับ
อ้าว
<laughs>
กินโชว์หน่อยกินโชว์หน่อยดิ
โชว์หน่อยโชว์หน่อยเร็วเร็วเร็ว นี่นะครับชมบรรยากาศไปก่อน ทั้งคนดำน้ำทั้งคนเล่นเรือใบ ยามเย็นครับผมมาพร้อมฝนแล้วด้วยครับตอนนี้ เป็นไงมั่ง
ยังหาก่อน
หาก่อนหาก่อนอ่าเดี๋ยวรอรอรอก่อนครับเมื่อกี้กดไปสามตัวเบิ้ลแล้วครับ
หาก่อน <laughs>
<laughs>
เอาขึ้นแล้วนะ
อ่ะมาแล้วครับโอ้ยของจริงเกิน
นี่อ่ะ
โอ้ ตกอยู่คนเดียวอ่ะ
นี่อ่ะโปรมินหนาก็โปรมินหนา
โอ้ สุดยอดอ่ะ
เอ้ย
ตกอยู่คนเดียวทั้งทาดอ่ะ
แต่เอสโดนแต่เอสโดนจ้า
เป็นไซส์ครับเป็นไซส์ นู่นนะครับข้างในเวิร์กเลยครับ พอได้อยู่พอได้อยู่ตัวนี้
ตอนเย็นตอนเย็น
ตอนเย็นครับเพิ่มเพิ่มหน่อยเพิ่มหน่อย โอ้สวยงามครับสวยงาม เตรียมตัวจะพ้นแล้วจะพ้นแล้วจะพ้นแล้วโอ้ยยังยังมันเก็บไปแล้วมันเก็บไปแล้ว
เอ้ย ยังยังยัง
ขายออกก่อนนะ
มันจะไอมันจะไอ
จะไอจะไออ๋อ
มันจะไอ
น้ำไม่มีโอ้ ไม่มีให้ไอ นั่น
อืม
มีแต่ทะเลไหมครับมีแต่ทะเลครับ ไอไม่ออก
มาค่ะก้อนกราบนะไตเอส พระอาทิตย์กำลังจะตกดินแล้ว โชว์ตัวหน่อยโชว์ตัวหน่อย
โชคดีที่เราได้เจอกันอุ้ยจะจะรู้จะรู้
เฮ้ยนวดเดียวด้วย ยกยกฮึบเอ้ย
ฮัลโหล โอ้ย
หานานเทตัว
โชคดี
เนี่ย
ที่เราได้มาเจอกันนะ ไปนอนนอน
ไม่โอ
โอ้โห้ สัตว์
ย
เต็มหมวกเลยดิโอ้
อ๋อ
ยเฮีย เอ้ย
ดูเรืออย่างเละอะนี่ขนาดมาสองคนเนี่ย ไปตีต่อไต่ ลากมึกมา จะกลับแล้ว
ตีตรงไหนวะเมื่อกี้
ตอนนี้เราจะกลับแล้วนะคะกำลังล้างหมึกอยู่ นี่ต่ายกำลังล้างหมึก
นิ่มครับ
วันนี้ทำได้เท่าไหร่คะไต่
ต้องตั้งครับต้องมี เกือบสามโลได้สามโล
วันนี้สองคนนะสามโล
อิ่มครับกินได้เป็นอาทิตย์
ล้างน้ำหมึกออก ร่อนร่อนร่อน
สักพัก
ร่อนแม่งขาด
ขาขาด
โอ้ย
เอ้ย นั่งร้องไห้อีก
เออดิ
กระชังขาด สามโลได้อยู่แล้ว เดินถอดได้เลย สองคนชิวๆครับ สามโล
แต่เราจะชั่งนะว่าวันนี้เราได้กิโลสองคนนะคะวันนี้
โอ้
หมึกก็หายากตัวยาก
โอ้ ต้องห่วงครับหมายมั่ว
หมายมั่วเออ
<laughs> จากเปล่าใส่หมายมั่ว มั่วไปมั่วมาก็พอได้กับข้าว
เพราะว่าเวลาแบบเราเจอตัวใหญ่ใช่ปะ
พอได้กับข้าวครับ
มันก็จะมาแค่ตัวเดียวตัวเดียวอะไรเงี้ยเออ มาดูช่างไต่ช่างได้เท่าไหร่
สามโลครับ
สามโลคร
สามัโลนิดๆพอดีอันนี้ด้วยมั้งเนี่ยเออนี่พอดีแหละ
บ อ่า
สามโล
วันนี้ไต๋เอสจัดให้สามโลนะคะ
เป๊ะเป๊ะ อันนี้เป๊ะเป๊ะเลยสามโลหน่อยๆน่าจะรวมอันนี้ด้วยก็พอดีครับ รวมไอ้สวิงด้วย
ไหนยกโชว์หน่อย นี่นะคะสามโล
แน่นๆครับ
เฮ้ยหล่นแล้ว
ว้า เล็กบ้างใหญ่บ้างปะปนกันไป
ค่ะช้ากันไป โอเคค่ะใครชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ให้ช่องมินด้วยนะเดี๋ยวไว้มินจะทำคลิปสนุกๆออกมาให้เพื่อนๆได้ดูอีกนะคะวันนี้มินไปแล้วบ๊ายบายนะคะเจอกันคลิปหน้า
บ๊ายบายทริปหน้าเจอกันครับ อันนี้ก็โอเคแล้วสำหรับวันนี้พอครับข้าวกับข้าว ได้กับข้าวกินแล้วสบายใจ <laughs> บ๊ายบาย เจอกันครับกลับบ้านแล้ว
อย่าลืม subscribe ให้ด้วยนะทุกคนอย่าลืม subscribe นะคะไปแล้วบ๊ายบาย